ครับในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการ อาการแอร์นะครับ ตัดนานนะครับ ตัดนานแล้วก็กว่าจะทำงานอีกนะครับพอเปิดแอร์สักพักหนึ่งก็ไม่เย็นครับพอแอร์ยังไม่ทันเย็นเลยก็ตัดละ นะครับก็มันก็น่ารำคาญนะครับแล้วก็เปิดไฟไปเปิดแอร์อีกแอร์ก็ยังไม่เย็น นะครับทำงานได้แป๊บหนึ่งแอร์ยังไม่เย็นนะครับแล้วก็ตัดอีกนะครับตรงนี้ปัญหาตรงนี้ปัญหาอาการตัดนานของแอร์นะครับเกิดจากตัวอะไรนะครับก็เกิดจากตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิ ลมเย็นนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับ น้ำยาแอร์นะครับเซ็นเซอร์ท่อน้ำยาแอร์นะครับว่า มันเสียไหมถ้ามันเสียมันขัดข้องนะครับตรงนี้ก็จะทำให้แอร์ตัดนานนะครับตรงนี้เรามีวิธีแก้ไขยังไงเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยนะครับวิธีการ ก่อนอื่นนะครับ ตัดเบรกเกอร์ลงก่อน ตัดเบรกเกอร์ลงก่อน โอเคนะครับแล้วก็ไปถอดหน้ากากแอร์นะครับ ก่อนอื่นครับเราก็ถอดหน้ากากออกนะครับ ถอดหน้ากากออกก่อนค่อยๆถอดนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ ถอดหน้ากาก ถอดน็อตออกนะครับ จอดลืมไปต้อง ตัว ฟิลเตอร์ครับ ดึงฟิลเตอร์ออกก่อน ฟิลเตอร์แอร์ ครับ พอเปิดเครื่องออกมานะครับก็จะเห็นคอยเย็นนะครับตัวนี้เป็นคอยเย็นนะครับแล้วก็จะเจอนะครับแผงควบคุมก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ในการตรวจจับอุณหภูมิของแอร์นะครับ อันนี้ตรวจจับลมอุณหภูมิห้องที่เราตั้งไว้นะครับเราตั้งไว้ที่25องศานะครับเมื่อถึง25องศานะครับมันก็จะตัดนะครับก็จะตัดหยุดการทำงานนะครับถ้าหากว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยครับมันเสียนะครับมันเสีย หรือว่ามันทำงาน ผิดปกตินะครับการ ตรวจจับอุณหภูมิมันก็จะมีปัญหานะครับเมื่อเราตั้งไว้25นะครับมันอาจจะ ยังไม่ถึง25เลยเปิดแอร์ไปมันก็อาจจะตัดก่อนละยังไม่ทันเย็นนะครับเปิดแอร์ไปยังไม่ทันเย็นก็ตัดก่อนละก็จะมาดูเซนเซอร์สองเส้นนี้นะครับส่วนใหญ่จะเสียที่เซนเซอร์ตัวเซนเซอร์เบาน้ำแข็งตัวนี้ครับ เพราะว่าที่มันเสียบ่อยมัน โดนความชื้นนะครับโดนความชื้นเพราะมันเสียบเข้าไปในรูของท่อแอร์ มันจะตรวจจับอุณหภูมิของ น้ำยาแอร์หรือท่อแอร์ตรงนี้ มันจะอยู่ในนี้มันจะอยู่ในนี้ นะครับเราก็ถอดออกมา ส่วนใหญ่ถ้าเสียตรงนี้แล้วก็เราก็ทำความสะอาดก่อนอันดับแรกนะทำความสะอาดก่อนด้วย กระดาษทรายนะใช้กระดาษทราย ขัด ใช้กระดาษทราย ขัดจนมันสะอาดนะครับมันสะอาดแล้วก็ ลองดูลอง ใส่กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ประกอบแอร์นะครับ ประกอบแอร์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิดไฟเปิดแอร์ลองดูนะครับถ้าเปิดแอร์ ยังมีปัญหาอยู่ แสดงว่าไอเซนเซอร์เนี่ยเสีย ถ้าเซนเซอร์เสียนะครับเราก็สามารถถอดเซนเซอร์ตัวนี้ออกไปนะครับเพื่อให้เอาไปซื้อใหม่ได้เลยนะครับหรือไปที่ร้านแอร์แล้วก็ขอซื้อไอตัวเซนเซอร์แอร์ นะครับหรือซื้อทางออนไลน์ก็ได้ง่ายๆนะครับก็ ขีด search เข้าไปในคำว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิคอยล์เย็นนะครับแล้วระบุรุ่นระบุยี่ห้อไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลย ให้เราซื้อขายได้เลยครับ อันนี้ไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทเองนะครับ เราสามารถที่จะประหยัดเงินได้โดยที่ไม่ต้อง เรียกช่างมา แล้วก็เราสามารถที่จะ ซ่อมเองและตรวจเองได้ง่ายๆด้วยเพราะว่าแค่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวเดียวก็จบละในส่วนของแอร์ตัดนะครับแอร์ตัดนานนะครับ ครับ เปิดแอร์มาก็ เย็นได้ปกตินะครับ อาการ ตัดนานนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าไอตัวเซ็นเซอร์นั้น ตะกี้เราได้ทำความสะอาดไปแล้วนะครับ มันก็จะ อยู่ไปอีกนานนะครับ มันก็จะเย็นอย่างนี้ไปอีกนานนะครับ จนกว่าไอเซ็นเซอร์ตัวนั้นตัวที่เราดูไปนะครับ มันจะสกปรกอีกหรือว่ามันจะเสียนะครับ มันจะเสียถึงตอนนั้นถ้ามันเสียเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เราเปลี่ยนได้เลย หรือว่าแก้ไขแล้ว ทำความสะอาดแล้วมันยังไม่หายเราก็เปลี่ยนนะครับ โดยซื้อ100 กว่าบาทนะครับ100 กว่าบาทนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก็ วิธีการสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องเรียกช่างเราสามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับ ในการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ